สวัสดียามเช้านะครับ อยู่กับผมภูผามกิจจากับรายการ Secret of หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รายการที่มีคนดูเยอะที่สุด เมื่อวานลงคลิปไปก็ ร้อย วิวแล้ว ดีใจกันหน่อยถึงไม่มีคนดูเราต้องสู้ครับ เป็นรายการที่จะแบ่งปันคอนเทนต์ดีๆ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ เมื่อวานผมได้พูดไว้ว่า habit หรือว่า routine ของแต่ละคนเนี่ยสำคัญมาก การสร้างนิสัยที่ดีเนี่ยนำพาเราไปสู่อนาคตที่ดีได้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการสร้างนิสัยว่าเราจะสร้างนิสัยที่ดีได้อย่างไร นิสัยที่ดีคืออะไรนะครับ จากที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วไปกดคลิกดูได้นะครับ ยกตัวอย่างของผมคือผมตื่นตีสี่ครึ่งมาอ่านหนังสือก่อนไปโรงเรียน แล้วก็ กลับมาจากโรงเรียนก็คืออ่านหนังสือถึงห้าทุ่มเลย ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ เพราะว่าอาจจะคิดว่ามันยาก ตื่นอยู่ สิบโมงจะให้มาตื่นอะไรตีสี่ครึ่งมันทำไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมีเทคนิคดีๆ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆ ผมพูดเลยครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมตื่นสายผมไม่เป็นคนไม่ได้ตั้งใจเรียนครับ ผมมาเจอหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่มันช่วยสอนผมให้ผมเริ่มสร้าง habit ที่ดี มันชื่อว่า Atomic Habits ของ James Clear นะครับ เขาบอกว่าให้เราสร้าง habit ที่ดีเนี่ยวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอ อย่างที่ผมเอามาใช้นะครับคือ ปกติผมเป็นคนตื่น สิบโมงใช่ไหมครับ ช่วงปิดเทอม ผมก็ค่อยๆตั้งนาฬิกาปลุกให้มันเร็วขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกก็ เก้าโมงสี่สิบห้า ก่อน ค่อยๆปรับมาทีละวันครับ วันละ สิบห้า นาที สิบห้า นาที เก้าโมงสี่สิบห้า เก้าโมงครึ่ง เก้าโมงสิบห้า เก้าโมง แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆ จนถึงตีสี่ครึ่งนั่นเอง ถ้าเกิดเราไปหักดิบเลย เปลี่ยนจาก สิบโมงมาเป็นตีสี่ครึ่ง มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมครับว่าการเปลี่ยน habit ไปทีละเล็กทีละเล็ก มัน มันจะดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ว่า สิบห้า นาทีเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนทุกวันเนี่ย มันก็เป็นเรื่องใหญ่ มันก็เป็น habit ที่ดีที่ เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ ลองคิดดูครับ สมมติว่าเครื่องบินสองลำบิน สมมติว่านี่คือเครื่องบินนะครับ เครื่องบินสองลำ ถ้าเกิดว่าเอียง ออกจากกันแค่หนึ่งองศา เออในนี่อันนี้คือในหนังสือเขาพูดมานะครับ แล้วก็บินไปครับ บินไปสักสองนาที คนอาจจะมองไม่เห็นว่ามันจะบินไปต่างที่กันนะ แต่พอบินไปสักหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง มันอาจจะไปลงคนละประเทศเลยก็ได้ แน่ เพราะฉะนั้นการสร้าง habit ที่ดีมันเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าเราสร้าง habit ที่ดีวันละแค่เปอร์เซ็นต์เดียว พอมันเป็นเดือน มันเป็นปี มันคือ habit ที่ดีในอนาคตของเรา ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสร้าง habit ที่ไม่ดีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตกกลางคืนผมดู Netflix ทุก ทุกวันวันละแค่สิบนาที มันจะค่อยๆทวีคูณขึ้นเรื่อยๆครับ สิบนาทีเป็น ยี่สิบ เป็น สามสิบ เสร็จแล้วผมจะกลายเป็นคนติดซีรีส์ทันทีเลย เวลาที่ใช้ไปกับซีรีส์นะครับสำหรับผมแล้วเอามาอ่านหนังสือแทนมันจะดีกว่า ผมมีกราฟมาให้ดูกราฟหนึ่งครับ นี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูเลย คือกราฟเนี้ยผมเอามาจากหนังสือเรื่อง Atomic Habits ครับผม เป็นกราฟที่โชว์ว่าทุกคนจะคิดว่าการเปลี่ยน habit ทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแบบกราฟเส้นตรง habit เราค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน ความจริงมันไม่ใช่ครับ มันคือกราฟเส้น โค้ง exponential growth นั่นเอง เราเปลี่ยนตอนแรกเนี่ยกราฟมันแทบจะไม่ขยับเลยครับ เราตื่นเช้าขึ้นวันละ ห้า นาที วันละ สิบห้า นาทีเนี่ยมันแทบจะไม่เปลี่ยนชีวิตเราเลย เราต้องอดทนทำไปสักพักหนึ่งครับ แล้ว habit ของเราก็จะกลายเป็น habit ที่ดีโดยอัตโนมัตินั่นเอง เหมือน YouTube ของผมนะครับ ผมก็หวังว่ามันคงเป็น Atomic Habit เช่นกัน เพราะว่า ตอนนี้ครับกราฟเต็มเตี้ยเลี่ยดิน ผมก็หวังว่ามันคงจะเป็น exponential growth นะครับ ผมขอร้องนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องฝากคนดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ คือบอกเลยครับว่า good habit เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเรียนเท่านั้นนะครับ เป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ เพราะฉะนั้นสร้างตั้งแต่วันนี้ครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้ เริ่มทีละเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องหักดิบเลย ค่อยๆไปครับทีละเล็กทีละเล็ก อดทนทำมันไป เราก็จะมี habit ที่ดีขึ้นมาเองครับ ใครดูคลิปนี้แล้วได้ประโยชน์นะครับ ผู้ปกครองทุกคนฝากแชร์ให้เด็กๆนะครับ ฝากแชร์ให้คนที่อยากพัฒนาตนเอง แต่ว่าไม่มี แรงบันดาลใจฝากหน่อยนะครับ ผมไหว้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ แล้วเจอกันเช้าพรุ่งนี้นะครับ ผมจะทำคลิปทุกวัน แล้วเจอกันครับ